สวัสดีครับ นี่มาอีกแล้วครับ ที่เก่าที่เดิมหมายเดิมครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนแผน เราจะไม่ปักเบ็ดแล้วครับ เพราะปักเราก็ไม่ทันเขา วันนี้เราจะ ลงข่าย ลงข่ายอย่างน้อยมันก็ต้องคนที่มาดูมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ ให้มันลงทุนหน่อยแล้วกัน นี่นั่งขอบบ่อก่อน มาครับพี่น้องครับ ทีนี้ ชม นี่ครับบรรยากาศ ริมขอบบ่อเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ วันนี้ เราจะมาวางแผนใหม่วันนั้นมาปักเบ็ด ไม่ทันเขาเขามาเอาไปก่อน วันนี้เราน่าจะ ลงข่ายครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวข่ายมาด้วย นี่ข่ายจะเล็กๆหน่อย ข่ายของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ4 เซนปลาเล็กครับ บ่อใหญ่เราเคยลงไปแล้วมันจะ 18 เซน20 เซน มีแต่ยี่สกเข้าตัวใหญ่เอ็นขาด ข่ายขาดหมด วันนี้เราจะลองเอา ปลาซิวปลาสร้อยปลาเล็กๆดูมั่งครับพี่น้องครับ แต่แดดร่มลมตกสักหน่อยเราจะไปใส่ แถบขอบบ่อริมฝั่งนู้นนะครับเพราะน้ำมันล้นออกจากบ่อมาเยอะแล้ว เราเอาขอบบ่อพอ ลงกลางน้ำเยอะ ติดตัวหนึ่งไม่คุ้มแล้วขายขาดหมดเลย อย่างน้อยคนที่จะมา ขโมยปลาเราอย่างน้อยมันก็ต้องลงทุนหน่อยเพราะว่าเขาจะ ได้ลุยน้ำเปียกเหมือนกับเราที่ลงเราไปลง เพราะปักเบ็ดเขาแค่เดินไปดูแล้วก็เอาปลาไป นี่ต้องลงทุนหน่อยครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ นิยม ชมทุ่ง Channel ครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ ออกเดินทางครับ ลงข่ายครับพี่น้องครับ ปักเบ็ดเราไม่เอาแล้ว Go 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 มา go นั่นน่ะใครเปิดประตูน่ะ เหรอ นู่นโอ้ย ธรรมชาติสวยงามครับพี่น้องครับนี่ หากินแถบขอบบ่อแล้วครับวันนี้ครับ แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนแผนลงข่ายไม่ปักเบ็ดแล้ว จอดรถไปที่เดิมแล้วก็เดิน หยุดโก้ก็มาไปนำหน้าเลยไป มาขี่เลยตรงนี้ ไปวิ่ง แน่ ไปครับเดินเดินเดิน ฝนไม่ตกหลายวันครับพี่น้องครับน้ำลดลงไปนิดนึง หมายเรา น่าจะมีตัวครับ ลองดู4 เซนวันนี้ เผื่อมีปลานิลปลาหมอ บรรยากาศครับ ท้องทุ่งครับมีแต่นก กับธรรมชาติ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่ามาชมธรรมชาติเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนี่ ข่ายที่ใช้ของเราก็วันนี้ก็นี่ลองดูก่อน
นี่อย่าง
4 เซน ปลาเล็ก ปลาน้อย
นี่อย่าง
ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูแล้วกัน โอ้ทำอะไร เนี่ยขี่แล้วโอ้ มา
นี่ก็อยู่อย่างนี้อ่ะจะปล่อยอย่างเงี้ยตัดออกแล้วมันลากอยู่กับพื้น
ไปลงลุยเลยครับพี่น้องครับ โอ้น้ำลึกขนาดนั้นเลยเหรอ กางไว้ก่อน มีดก็หล่นหาย หาไม่เจอก็เดินเหยียบอีกโอ้ย เดี๋ยวเขามาดู อีกสักเที่ยงเขามาดูครับพี่น้องครับนี่บ่ายๆมาหามีดด้วย มีดหล่นหาย เดี๋ยวเดินเหยียบอีก เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำกันครับพี่น้องครับโก้อาบน้ำแล้ว เอาลงแค่ไหม เราก็ร้อนแล้วก็ต้องอาบน้ำเหมือนกัน ล้างตัวด้วย นี่พักศาลานี่ก่อน แล้วก็ ลงล้างตัว บ่อใหญ่ก่อนครับพี่น้องครับ น้ำก่อนครับพี่น้องครับ โก้ขึ้นมานอนแล้ว โอ้ย โอ้หลบก่อน ไม่ไปไม่ไปอยู่นี่แหละ เฮ้ย ไปครับลงดูข่ายทีนี้ครับ
ไม่นอนออกมาก็4 ทุ่มมั้ง
ลองลงดูจะมีตัวไม่มีตัว
กลับบ้านตรงนี้ เลยกลับก่อนเลยนั่งไม่นานมันจะไปทันบ้าง โยเดินวางเหยียบมีดผมนะ แค่นี้ก่อนเช้าเดี๋ยวถ่ายวิดีโอนิยมก่อน ถึงเปล่า ปิดถึงเปล่า ไม่ติดเลยเหรอ
ตาย
เก็บมาเลยตายก็เดี๋ยวเน่าเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวตัวทองดึงหมดเลย มันตายแล้วมันติดลึกมันหายใจไม่ออกอ่ะ มันจะเน่าหรอกเดี๋ยวใส่เกลือไม่ปลาทอดได้เลยนะ สางไม้ด้วยมันได้เช้าได้มาลุ้นอีกรอบ
ปลากระดีปลาซิวปลาต้อย นี่เราไม่เอาปลาใหญ่โอ้โหนี่โอ้โหนู่น
ติดเต็มเลยนะ
คอว่ะ หัวก็ติด
ติดหมดเลย
ไม่มาดูแต่ปลา
เก็บทันมันน่ะจะมืดซะก่อนมันน่ะ เก็บไม่หมดนะ ไม่หมดเช้าเงินทองฉีกขายเดี๋ยวนี้ ปล่อยไปแล้วครับหนึ่งตัวปลาหมอครับ
ปลาหนึ่งตัว ปลาตรงนั้น เดียว5 ตัวเลยตัวเดียวเลย อ้าวเสร็จแล้ว กลับบ้านได้
มาแล้วครับ ยูทูบเบอร์ โอเค
ไปเสร็จแล้วครับวันนี้ครับพรุ่งนี้เขามาดูอีกที ครับพี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยม ชมทุ่งนะครับพี่น้องครับ แล้วครับ
ได้จะลึกมาให้นะจะลึกจับไปรุดมานะมาให้นะผมด้วย ตายยังใสอยู่เลย
นี่ครับผลงานแล้วเราก็มีปลาหมอ ปลากระดีครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้เราค่อยมาดูอีกทีนึงครับพี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยม ชมทุ่งนะครับพี่น้องครับ วันนี้ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ